อ่ะสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะฮะการล้างแอร์มีอยู่ สอง วิธีนะฮะในปัจจุบันคือการถอดตู้และไม่ถอดตู้นะครับ เราจะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของการล้างแบบถอดตู้อ่าข้อดีของมันก็คือด้วยพื้นที่ที่ไม่จำกัดนะครับอ่า จะทำให้การล้าง สะอาดมากขึ้น เพราะในการถอดคอนโซลฝุ่นที่อยู่ใต้คอนโซลจะได้ล้างด้วยทั้งหมดเลยนะครับ และพื้นที่ที่ไม่จำกัดทำให้การล้างสะอาดทุกซอกทุกมุมนะครับ ทุกอณูนะฮะแต่ข้อเสียของมันก็คือใช้เวลาที่มากขึ้น และในการถอดของช่างต้องพิจารณาด้วยว่า เขาใช้วิธีไหนในการถอดให้คุณรถช้ำหรือเปล่านะครับ นี่คือข้อเสียของมันนะครับการล้างแบบไม่ถอดตู้ ข้อดีของมันก็คือ อใช้เวลาที่น้อยลง สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมง ก็เสร็จแล้วครับอ่าแต่ข้อเสียของมันก็คือด้วยพื้นที่ที่จำกัดนะครับ ในการส่องกล้องเข้าไปล้างเนี่ยการไม่ถอดตู้คือเขาจะส่องกล้องเข้าไปล้างให้คุณนะครับ อาจจะทำให้พื้นที่ที่จำกัด อาจจะทำให้ฟิวคอยล้มนะครับ และ การล้างน้ำยา ที่ใช้ล้างเนี่ยออกไม่หมดนะครับ อาจจะทำให้น้ำยาเนี่ยไปประกัดตู้ทำให้ตู้แอร์ของเรารั่วได้นะครับ นี่คือข้อเสียของมันนะฮะอ่าแต่ละวิธีมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อ่าดังนั้นในการเลือกล้างแต่ละวิธีควรนำรถไปให้พี่ๆช่างเขาอ่าตรวจเช็คพิจารณาให้ว่ารถของคุณเหมาะสำหรับการล้างแบบไหนนะฮะ อ่าถ้าไม่สกปรกมากก็แนะนำนะฮะว่า ล้างแบบไม่ถอดตู้นะครับอ่ารถของเราจะได้ช้ำน้อยลงนะครับ แต่ถ้ามันสกปรกมากจริงๆ แนะนำให้ล้างแบบถอดตู้อ่า ถ้าช่างเขาใช้วิธีในการถอดที่ มีประสิทธิภาพก็จะทำให้รถเราไม่ช้ำนะฮะอ่า ขอบคุณครับฝากไว้ด้วยนะฮะ